สวัสดีครับมาพบกับชิ้นต่อไปนะครับ Funny Lays Eggs แม่ไก่ออกไข่นะครับเดี๋ยวลุงจะแกะให้ดู Funny ด้วยเหรอ การออกไข่จะเป็นเรื่องสนุกหรือตลกหรือยังไงนะครับ มีไข่อยู่3ฟองนะครับ กับแม่ไก่1ตัว วิธีการเล่นก็คือ ขั้นตอนที่1 Wind up หมุนมาด้านนี้ ขั้นตอนที่2 loading ก็คือนำไข่ไก่ใส่เข้าไป ขั้นตอนที่3 laying eggs ก็คือวางไข่นะครับ แล้วขั้นตอนที่4 move forward ก็คือขยับไปข้างหน้า ก็จะวางไข่เป็นจุดๆแม่จ๋าออกไข่ไขลานคละแบบนะครับ ภาษาไทยเขาตั้งชื่อแบบนี้นะฮะเรามาดูกันไข่3ฟองเขานี่อย่าเผลอไปวางไว้ที่อื่นนะครับ เพราะตอนเป็นเด็กลุงเคยเจอไข่แบบนี้มันหลุดไปแล้ว เดี๋ยวลุงขอเก็บแป๊บนึง ไข่แบบนี้มันเป็นไข่ของตุ๊กแกนะฮะ ลุงเคยเจอบนหลังคาบ้านลุงก็เลยเอามาเล่น แล้วปรากฏว่าไข่นี้ตกหล่นเพละลงไป ไข่แตกเป็นตัวตุ๊กแกนะฮะ ไซส์เท่านี้เลย โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ เปิดหมุนเขาบอกให้หมุนก่อนหมุนมาด้านนี้ก่อนนะขั้นตอนที่2 loading เดี๋ยวนะแป๊บนึงขั้นตอน loading แล้วขั้นตอนที่3ขั้นตอนที่3จะวางไข่นะฮะมันวิ่งอย่างเดียวเลยนี่ไงไข่ออกมาละก็จะปล่อยไข่ออกมาจากก้นตัวเองนะจากเขาเรียกอะไรนะจากช่องวางไข่นะ ใครเคยเลี้ยงไก่ก็จะเห็นว่าไข่จะออกมาทางนี้นะเนาะโอเค หวังว่าคงจะชอบกันนะครับ